พอเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่พอเราทำปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะมานั่งใช้ตัวสัญญาตัวนี้เราไม่คิดว่าไอ้โรคร้ายแรงเนี่ยมันจะ เกิดขึ้นกับตัวเรา ไม่รู้ว่ามันจะ มาที่เราหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยประมาณสักสี่ห้าปีหลังจากที่เราทำกรมธรรม์ตัวนี้แล้วอะฮะเรามันก็เกิดขึ้นกับเราจริงๆกล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลันเส้นเลือดเนี่ยจะมีอยู่สามเส้น ของผมเนี่ยเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเส้นเลือดหลักเนี่ยอุดตันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเส้นเลือดที่สองก็คืออุดตันแปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกเส้นเลือดหนึ่งก็คือว่า เริ่มจะอุดตันแต่ยังไม่เยอะ อย่างน้อยเนี่ยเราจ่ายเบี้ยไม่ได้เยอะมากอะไรนะผมว่ามองไงว่าถ้าเกิดเราเกิดโรคนี้จริงๆ อย่างน้อยเรามีทางออกเรามีค่าสินไหมทดแทนเข้ามาให้เราไปดูแลตัวเองต่อไปดูแลคนในครอบครัวต่อแต่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบถ้าเราไม่มีเลย เราต้องรักษาตัวเองบางทีอาจจะทำงานไม่ได้เราอาจจะต้องตกงานหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเรามีเงินตรงเนี้ยมันก็มาฮีลใจเราได้มาช่วยเหลือครอบครัวเราได้มาช่วย คุ้มครองคนในครอบครัวเราได้มาช่วยคุ้มครองตัวเราเองได้ทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะมี ชีวิตอยู่ต่อ แล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงต่อไปครับ กำลังใจที่ดีกับ Chubb Life เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยเป็นข้อความที่ส่งมาในมือถือผมว่า บริษัทกำลังโอน ค่าสินไหมทดแทนให้กับท่านอย่างเร็วที่สุดโอ้นี่ผมรู้สึกดีมากเลยครับขอบคุณ Chubb Life จริงๆครับ